น่ารักมาก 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 น่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือปิดเทอมวันแรกนะคะ เราก็กำลังจะไปช้อปปิ้งที่สยามสแควร์กันค่ะทุกคน ไปดูซิว่ามีอะไรน่าช็อปกันบ้างนะคะ
大家会中国
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอส แล้วนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคน คือแบบไม่ได้นั่ง บี ที เอส นานมาก
Elderly, disabled, and other passengers. ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
โอ้โห แสง
โอ้
ว้า ถึงแล้วนะคะ สยามสแควร์วันเฮ้ยทุกคนเขาเปิดมินิโซใหม่ด้วยค่ะที่สยามสแควร์เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะ นี่ มินิโซมาเปิดที่สยามสแควร์วัน มีน้องหมีด้วย น่ารักมากเลย น่ารักมาก อันนี้เป็นสล็อต สล็อตก็น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ น้องกระต่าย ตัวนี้ก็น่ารักมาก ชิคาว่าก็มีนะคะทุกคนน่ารักมาก
哦，这个很短哦。
น่ารักไหม น่ารักไหม <laughs> 怎么学我รองเท้าฤดูหนาวนะคะ นุ่ม
弄不弄来，
ๆ นุ่ม
里面不弄。
เออ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นุ่ม ตรงนี้ไม่นุ่ม อันนี้แข็ง มีลอตโซ่นะคะ ดูสิ คือแบบเป็นวิงวิงอ่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ แต่ว่ามันน่ารักมาก อุ้ย คือแบบมีแต่ของน่ารักอ่ะ多少钱？
没有，
真的假的？
从不爱标价。
我看那三百八十九，
哪里？
小小的写着，
哦，
ไม่มีคนเลย
哦，有了，
好少。
没之前多了是吧？
เออเอ๊ะ Gentlewomen เหรอ
คุณลูกค้ามี member นะ
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะ
เดทรหัสสองหนึ่งหกสองสอง
ขอบคุณค่ะ
ไซส์ M เอามาให้ลูกค้า
โอ้ยคุณนาช่วงนี้คือแบบชอบอะไรที่มันเป็นแบบยีนยีนมากดูสิใบนี้น่ารักมาก อันนี้คือเราอยู่ที่ Matchbox นะคะทุกคน มีแต่เสื้อน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ เราแบบไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ เพราะว่าคนน้อยมาก ก็จะเป็นเสื้อลายลายสก๊อตนะคะ น่ารักมากใส่ไปคาเฟ่ เออ ได้นะ ชุดเอี๊ยม น่ารักจังเลย ชุดเอี๊ยม ร้านนี้คือเขาขายเป็นเสื้อสายเดี่ยวเยอะเนาะ
哎，这不是我停车那里吗？
เออ ไป Pop Mart กัน
เอออันที่เมื่อกี้ให้น้องพีเขย่า
น่ารักจัง
ตัวอื่นก่อน
This one also tiny tiny. This one the newer one. But I don't think it's.
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่แพลตินัมกันนะคะ โอ้ย Pop Mart เขามาเปิด pop-up หรอ อุ้ยตัวนี้หล่อเนาะตัวเนี้ย เขาชื่ออะไร ตรงนี้คือแบบคนเยอะมาก เชอรี่น่ารักมากใหญ่จัง อันนี้เป็นร้านเสื้อนะ
这个奶油谁想吃？好吧，拍给你妹妹看买的话，
<laughs>
还有棉花糖，单独夹的。
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ร้านสเวนเซ่นนะคะ มาพักแป๊บหนึ่งคือแบบเดินเหนื่อยมาก เย้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ คือเราสั่งมาแค่อันเดียวเพราะว่าเราแบบแค่อยากจะมานั่งพักเฉยๆอะไม่ได้อยากกินนะคะ ไม่ได้กินนานอร่อยมากใช่ไหม
你吃吗？
อืม น่ารักมากต้นคริสต์มาสเฮ้ยทุกคนเขาเรียนวาดรูปกันอะเรียนกลางห้างเลยเหรอ ทุกคนรู้ไหมประเทศไทยมีดิสนีย์แลนด์แล้วนะ ดูสิ ดิสนีย์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ เย้มุมถ่ายรูปคือแบบน่ารักมากทุกคนตรงเซ็นทรัลเวิลด์มันกดได้ไหมอ๋อมันกดไม่ได้มันเป็นกระจกนะคะ น่ารักอ่ะทุกคนมีแต่มุมแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นแลนด์มาร์คแบบนี้นะคะน่ารักจัง ตรงนี้ก็คือถ่ายรูปได้อีกแล้วดูสิฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ คือแบบมีเยอะมาก
来了。
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แพทตินัมก็คือจะขายแบบเสื้อผ้าเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีเสื้อที่แบบถูกใจเราหรือเปล่านะคะเสื้อกันหนาวน่ารักจังเฮ้ยส่วนใหญ่ส่วนตัวรู้สึกว่าชุดสวยๆอ่ะจะอยู่ชั้นล่าง แบบชั้นล่างๆเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าชั้นอะไร คนไลฟ์สดเยอะมาก ชุดนี้ก็น่ารักนะ ดีไซน์เก๋ดี ชุดเซ็ตนะคะ ชุดเซ็ตน่ารักมาก เฮ้ยชอบอะเป็นแบบแขนยาวขายาว คนมาไหว้พระเยอะมากเลยอะ รถตุ๊กตุ๊กเยอะจังเลย ไปไหนเนี่ยคันนี้ ไปไหนไปไหน
ตอนนี้เราถึงห้องแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะว่ากระเป๋าที่เราซื้อมาคือใบไหนนะคะ มา ให้ทายฉันซื้อตัวไหน ชึบ แตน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  ใบนี้นั่นเองนะคะ คือแบบเลือกตั้งนานสรุปก็คือซื้อใบนี้มา เพราะว่า มันแบบว่ามันผอมดีอะแล้วคือมันใส่ของได้แบบได้ลึกอะนะ โอ๊ยทำไมกล้องดับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย จะเป็นสียีนนะคะ ช่วงนี้คือแบบชอบอะไรที่เป็นยีนยีนมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน นี่ดูสิ กระเป๋าคือใส่ของได้แบบลึกมาก เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ อู้อันนี้จะเป็น มันฝรั่งนะคะ นึกชื่อไม่ออก จานจานก็จะเป็นผัดมันฝรั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นยำแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับกินหม่าล่าหม้อไฟนะคะ น่ากินมากทุกคนดูสิ มาค่ะ มาชิมยำกันนะคะ อืม อร่อย